อาหารป่ามาเจ็ดหมูป่าก็ อร่อยไหม อันนี้ไบเหรอ ไปไปนะ มันจะใส่พวงมาลัยนี่ดิ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็หมดเวลาเที่ยวแล้วเนาะ จะได้กลับบ้านกันแล้วค่ะ มาดูวิวทิวทัศน์ข้างสองข้างทางกันเลยค่ะ โอ้ยทางฮะลือโหดจริงๆ ขามานี่ก็ลุ้นตลอดทางเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ขากลับยิ่งกว่า เพราะว่าเรารู้แล้วว่าทางมันเป็นยังไงเนาะ โอ้โห จะได้เดินกันหรือเปล่า รถก็มีรถเสียตลอดทางเลยค่ะ รถสไลด์มารับเต็มเลย คนขับนี่ก็เก่งนะ รถนี่ก็เก่ง โอ้ยสู้ๆเลยนะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านซื้อพวงมาลัยคล้องคอให้ ยายนั่งรถไปก็สวดมนต์ภาวนา ขอให้บุญกุศลที่ทำมานี่มารวมกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มาช่วยกันเลย มาช่วยยายหน่อย ขอให้ยายเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยเถิด หลังจากไปใส่บาตรกันเสร็จแล้วก็ไม่กล้ากินอะไรกันเลยค่ะ เพราะว่ากลัวจะหนักรถเนาะ ของฝากของอะไรก็ไม่มีเลย ไม่กล้าซื้อ เพราะว่าขามานี่โอ้โหเราก็รู้อยู่แล้วทางมันโอ้โหคดเคี้ยวแล้วก็ชันสูงชันด้วยนี่ ก็ชมวิวไปด้วยกันนะคะ วิวอะสวยจริงๆ สวยมาก สวยจนบรรยายไม่ถูกอะ ขนาดในภาพก็สวยขนาดนี้นะ ตาเปล่าๆที่เห็นนี่ยิ่งสวยกว่าค่ะ ไหนว่ามีในนี่ไง เบรคฟาสต์
เออ
โอ้ ผ้าห้อง
นู่น
วิวนู่นไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำเลย
เปิดหน้าต่างนะ
เป็นไงคนเห็นเรา เปิดกระจกไปปะ โอเค ส่งกำลังใจให้รถ โอ้
นั่งเกร็งไปหมดเลยค่ะ ไม่กล้าปวดขี้ปวดเยี่ยวเลย ยายสั่งห้ามเลย ห้ามกินอะไรมาเลยกันเลย เพราะว่าสงสารรถเนาะดูสิ แอร์ก็ไม่กล้าเปิด เพราะว่าต้องประหยัดทุกอย่างที่อยู่ข้างในรถอะ ประหยัดทุกอย่างเพื่อจะช่วยเอาใจช่วยรถให้มัน ไปอย่างจุดหมายอย่างปลอดภัยเนาะดูโอ้ยทางคิดดู ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมารถเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงไปขอคันอื่นเขาก็ไม่น่าจะให้ขึ้นเขาก็ save รถเขาเหมือนกันเนาะโอ้ย ไปนั่งลุ้นไปด้วยกันค่ะชมวิวด้วยนะคะ คนในรถก็มีการเมาแล้วหนึ่งค่ะเมารถแล้วหนึ่งค่ะ เมาแป้งไงแป้งมอนละมั้งติดแก้มทีนี้ก็ไปเมาแป้งทีนี้ หลับตลอดทางเลยลูกสาว ดูสิ ยายก็โอ้ยังไหวอยู่จ้าช่วยคนขับรถเนาะช่วยดูทางช่วยลุ้นน่ะโอ้ยถ้าทางแบบนี้ยายหลับไม่ลงอ่ะ ยังไงก็ต้องถึงข้างล่างก่อน วิวนี่สวยมากเลยค่ะดูกันเอาเองแล้วกันนะคะว่าสวยแค่ไหน ถามว่าครั้งหน้ามาอีกไหมยายก็ไม่เข็ดนะ ถึงทางจะไม่ดีแต่ยายก็ไม่เข็ดถ้ามีโอกาสยายก็จะมาเที่ยวอีกนะเพราะว่าก็สวยดี ไปเที่ยวมันก็คุ้มเนาะคุ้มกับการเดินทางของเราโหประทับใจในสิ่งที่เราไม่เคยไปเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีหมู่บ้านกลางน้ำด้วยค่ะยายก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าเห็นมีคนอยู่ด้วยใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกยายด้วยนะคะ เห็นมีคนอยู่ด้วยสวยดีเนาะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าเนาะ สังขบุรีตรงสะพานมอญนี่ก็มีที่เที่ยวหลายที่เหมือนกันนะ วัดหลวงพ่ออุตตมะยายก็ยังไม่ได้ไปเลยวัดใต้น้ำเมืองบาดาลเจดีย์สามองค์อุทยานแห่งชาติเขาแหลม วัดหลวงพ่ออุตตมะนี่เสียดายมากเลยกับเมืองบาดาลใต้น้ำเนี่ยโอ้เสียดายมากเลยตอนแรกเห็นในรูปก็เหมือนน่ากลัวเนาะพอยายมาเปิดดู มาถึงบ้านแล้วมาเปิดดูโอ้ก็สวยดีนะเราไม่น่าพลาดเลยเนาะอุตส่าห์ไปจนถึงขนาดนั้นแล้วเนาะ
ไม่ถูกใจสาวสาว หมอนข้าง กอดหมอนข้างติงต่างมาเด้อมาดี ใจร้าย
ลงจากเขามาแล้วแวะแวะจอดพักขาหน่อยค่ะน้ำตก เกิงกะเวียหรือวังน้ำมุด ลองแวะมาชมบรรยากาศหน่อยซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พักผ่อนหย่อนใจก่อนลูกสาวกับลูกเขยเขาก็ไม่ลงจากรถกันหรอกมียายสามคนนี่แหละ เดินมาดูแพเขาเมาแป้งเขาเขาก็เลยไม่ลงยายยังไหวอยู่ สบายใจแล้วลงจากเขาแล้ว มาเดินเอ็กซ์ไซส์สักหน่อยเนาะ นั่งลงจากเขาเก่งไปหมดเลยอ่ะ ขับรถผ่านตั้งแต่ตอนไปแล้วว่าขากลับจะต้องแวะสักหน่อยดูข้างนอกสวยดีเนาะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมันสวยแค่ไหน ตอนแรกยายก็คิดว่ามันเป็นทางผ่านคือฟรีคือไม่ได้เสียอะไรนะ แต่เสียเงินนะคะ เสียค่าทางผ่านคนละสี่สิบบาท คนโตสี่สิบบาท เด็กไม่เสียนะคะ สี่สิบบาทดูซิว่ามีอะไรบ้างข้างใน เห็น ด่านแรกตรงนี้ก็น่ารักดีนะ น้ำตกเล็กๆน่ารักดี เห็นเขาเขียนว่าวังน้ำมุด คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
ด้วยนั่นหรือเปล่า
ไปตรงไหนก็ อุ๊ย การเดินทางถึงจะน่าหวาดเสียว แต่พอเห็นน้ำตกแล้ว หายเหนื่อยเลยค่ะ ชื่นใจสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ถึงจะเป็นน้ำตกเล็กๆ แต่ก็เยียวยาได้นะ รอบๆมีต้นไม้ร่มรื่นอากาศเย็นสบายเลยค่ะ เหมาะแก่การนั่งชิล นั่งพักก่อนเดินทางต่อเนาะ น้ำตกแห่งนี้การเดินทางเขาก็สะดวกสบายนะ นี่มีบันดงบันได สวยงามไม่ลำบากค่ะ แต่ไม่รู้มันจะยาวแค่ไหนเนาะ ตรงนี้ก็มีผาวัดใจด้วยนะ ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าผาละมั้งสูงๆ ตรงนี้ยายก็ไม่รู้เนาะนี่ ลองขึ้นไปดูซิให้เซอร์ไพรส์มาถ่ายรูปให้หน่อย ดูอย่างนี้เหมือนไม่สูงนะ ไปดูยายขึ้นแล้วมันจะสูงไหม จะขึ้นได้หรือเปล่า คนแก่จะขึ้นได้หรือเปล่า มาดูกันมาลุ้นกัน ผาวัดใจว่าใครจะกล้าขึ้นหรือไม่กล้าขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เอา คนแก่ขี้ดื้อเหมือนกันนะเนี่ย มาจนถึงขนาดนี้แล้วมา ลองกันสักตั้งหนึ่ง อยากได้ภาพสวยๆเนาะ มาตั้งไกล คุ้มกับค่าสี่สิบบาทสักหน่อย โอ้ย มา ปีนขึ้นไป พอขึ้นไปแล้วก็เสียวเหมือนกันนะ ดูอย่างนี้ไม่น่าเสียวนะ แต่ขึ้นไปโหสูงอยู่ ไม่ใช่ไม่สูงนะนี่ ขาสั่นเลยอ่ะ ยายอ่ะ โอ้ เอาเร็ว เซอร์ไพรส์เร็วๆ ยายขาสั่นแล้ว ยายจะไม่ไหวแล้วนี่ จะลงยังไงทีนี้ เอา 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 ใส่ที่อยู่
โอ้สวยมาก
สี่สิบบาทเดินให้คุ้มเลยค่ะ เข้าไปจนสุดทางเลยนะ จนเขามีที่กั้นไม่ให้เดินต่อแล้วค่ะ ไม่รู้ไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้ พอดีเห็นเขามีที่กั้นก็เลยไม่กล้าไปต่อ เขาก็ไม่ได้เขียนอะไรนะ แต่ก็เขาก็มีไม้กั้นเอาไว้ เหมือนจะไม่ให้ไปต่อเนาะ เข้ามาข้างในก็สวยดีค่ะ น้ำตกก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ย ไม่สูงไปกว่านี้แล้ว ไม่รู้ข้างในมีอะไรอีกหรือเปล่านะ เห็นเขาว่าชั้นสี่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นเนี่ย โอ้ ตรงนี้สวยมากเลย น้ำใสมากเลยค่ะ ใสจนเป็นสีเขียวอ่ะ แต่ก็ไม่น่าจะมีคนลงไปเล่นได้นะ เพราะว่ามันไม่มีที่ลงเลยอ่ะ เอาไว้แค่ดูมั้ง แค่พักผ่อนเนาะ เดินมาชมให้มันพอชื่นใจ เป็นสถานที่แวะพักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่น่าจะเล่นได้เนาะ เดินมาจนสุดเลยค่ะ เดินเข้าไปข้างในคนก็เขาไม่ค่อยเข้าไปถึงที่กั้นตรงที่ยายเดินเข้าไปหรอกนะ ส่วนมากเขาก็จะเดินแค่ตรงทางดีๆแค่นี้แหละ แล้วเขาก็จะกลับกันเนาะ ยายก็จะกลับแล้วนะ พักผ่อนพอชื่นใจ มีกำลังสดชื่นนั่งรถต่อ กว่าจะถึงบ้านไม่รู้จะถึงตอนไหน จะได้แวะพักจังหวัดไหนอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
ไปลุ้นกันแล้วกันเนาะ
สาธุ ลูกปลอดภัยเลยแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าพยันตรายใด อืม เอามีเขื่อนด้วยเขื่อนวชิราลงกรณ์ อ๋อเขื่อนวชิราลงกรณ์ มีตำรวจว่ะ คืออะไรอ่ะ เป็นไรไป โอ้รถตู้เป็นไร ร้านพริกแกง ลาดย่ากาญจนบุรีอาหารป่ามาเลยค่ะ ไก่อะไร ไก่คั่วพริกเกลือ ไก่บ้านคั่วพริกเกลือ ผัดเผ็ดหมูป่าอันนี้อะไร
ไม่อันนี้อะไรวะปลาคัง
ปลาคังผัดฉ่า
สี่ปลาคัง
อันนี้อะไร ผัดเผ็ดหมูป่าทำไมมีน้ำ กินก่อนสั่งมายังไม่หมดเลยกินก่อนนะหิวมากเลยข้าวเช้ากินบ่ายสอง อาหารป่าผัดเผ็ดหมูป่าก็ อร่อยไหม
ต่างกับหมูบ้าน
เหนียวไง ใช่ ผัดเผ็ดหมูป่าอืม อร่อยมาก ไปตอง
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะ ไป
ไปไหน
ข้าวเปล่า อืม อืมหมูป่า ชิ้นใหญ่ๆ อืมอ้ำ
หมดเวลาสนุกแล้วสินะ นั่งรถกลับพร้อมกับวิวสองข้างทางที่ค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะ จากเสียงน้ำตกและเสียงป่าเขากลับมาเป็นถนนและตึกสูง
แม้ร่างกายจะเหนื่อยและสนุก แต่ใจก็ยังอยากเที่ยวต่อนะ ทริปที่เต็มไปด้วยความสนุก ความท้าทายและเสียงหัวเราะ ได้เจอธรรมชาติ ได้เจออะไรใหม่ๆ ถือว่าสุดคุ้มค่ะ ใครอยากให้ยายพาไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์มาเลยนะคะ ถ้ามีโอกาส ยายจะไปแน่นอนค่ะ การท่องเที่ยวครั้งนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ แต่ความทรงจำดีๆจะอยู่ตลอดไปค่ะ ทุกการเดินทางมีวันสิ้นสุดเนาะ แต่เรื่องราวจะอยู่กับครอบครัวยายตลอดไปนะ ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ สำหรับทริปนี้ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีให้ยายเสมอมา ครั้งหน้าเจอกันใหม่ ไม่รู้จะไปที่ไหน หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ